ก็สวัสดีช่วงสายอีกรอบนึงนะครับ วันที่ 22 นะครับวันอาทิตย์ที่ 22 นะครับมิถุนายน 2568 นะครับ อยู่กันที่โค้งแสนสุขนะครับ อันนี้ก็จะมีรถแบ็คโฮนะครับรถขุดนะครับมา ขุดตั้งแต่ชลบุรีมาจนถึงบางพระนะครับผมขุดเลียบ เขาเรียกอะไรอะเลียบทางรถไฟนะครับ ขุดคลองเล็กๆนะครับผม ฝั่งนู้นก็ขุดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็มารอชมขบวนรถกันนะครับผม มาชมขบวน 598 นะครับล่าช้า 720 นาทีนะครับผม กำลังจะวิ่งผ่าน ตรงนี้นะครับปกติก็จะวิ่งผ่านตอน 4 ทุ่มนะครับตอนนี้ล่าช้าก็ 9 โมงกว่านะครับผม ก็มารอชมกันเลยนะครับผม ตรงนู้นก็โค้งแสนสุขนะครับ ก็มารอชมขบวน 598 กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 9:26 นาทีนะครับ ขบวนรถเกลือที่ 598 นะครับ บ้านกระโดนมาบตาพุธนะครับก็กำลังจะผ่านนะครับผมล่าช้า 720 นาทีนะครับ มารอชมกันนะครับผม อันนี้ก็ขุดลอกน่าจะมีปลาเยอะนะครับ เมื่อวานผมเห็นปลาช่อนตัวใหญ่เบ้อเร่อนะครับผม แต่ไม่มีคนไปจับนะครับ มาแล้วครับ ผ่านแล้วครับขบวนรถเกลือที่ 598 นะครับบ้านกระโดนมาบตาพุธนะครับผมล่าช้า 700 นาทีนะครับ ผ่านสะพานข้าวหลามบางแสนนะครับ เดี๋ยวมารอชมขบวนรถโดยสาร 283 ต่อ เลยนะครับผม ก็ก่อน 283 จะมาก็มีขบวนสินค้าที่ 850 นะครับ น่าจะไปสวนกับ 283 อยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะครับผม อันนี้กะเวลาได้เลยนะครับ ขบวน 850 นะครับท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับผม ผ่านโค้งแสนสุขกับขบวนสินค้าที่ 850 นะครับ ปลายทาง ICD ลาดกระบังนะครับผม 9:56 นาทีนะครับขบวนรถธรรมดาที่ 283 กรุงเทพจุกเสม็ดนะครับ ล่าช้าไปแล้ว 1 นาทีนะครับผม อัดเต็มสูบ283วันนี้ได้ต้มแขกนะครับผม จะไปขายมุ้งที่ไหนหรือเปล่านะครับมีหัวอยู่ตรงข้างหน้ารถนะครับ ผ่านสะพานข้าวหลามนะครับ 10:01 นะครับ มีขบวนรถตอกๆมานะครับผม รถบำรุงทางเส้นนี้นะครับ ก็จะขี่มาดึงหญ้าตรงกลางทางรถไฟนะครับตรงกลางเลยนะครับไม่ให้มีแม้แต่ต้นเดียวโผล่ขึ้นมาเลยนะครับตรงกลางต้องสะอาดนะครับ แต่รอบนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าข้างทางนะครับถ้าตัดแล้วก็ถนนสวยกว่านี้นะครับผม บางพระชลบุรีนะครับผม ถ้าเกิดเห็นหญ้าอยู่ขึ้นตรงกลางหมอนนะครับก็จะดึงทันทีเลยนะครับ เส้นนี้ทำกันแบบนี้นะครับผม10:19นะครับมาชมขบวนรถด่วนดำน้ำมันดิบที่628นะครับ628 628นะครับบึงพระมาบตาพุธหรือเปล่านะครับผม628นะครับ เคยเจอแต่629 630 637 638นะครับอันนี้628นะครับ น่าจะบึงพระ มาบตาพุธนะครับผม มาแล้วครับ628นะครับ มันก็คล้ายๆ638นะครับแต่ ต่างกันแค่เลขนะครับ ผ่านไปด่วนดำ628นะครับ บึงพระมาบตาพุธนะครับผม ผ่านสะพานข้าวหลามบางแสนนะครับ628นะครับ628 10:42 นาทีนะครับ มีขบวนรถสินค้าที่665แหลมฉบังพิจิตรนะครับผม มาแล้วครับแหลมฉบังพิจิตรนะครับ ขบวน665นะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับผม65ก็ผ่านไปเครื่อง กั้นก็ยังไม่ขึ้นนะครับ665เพิ่งผ่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขบวนรถสินค้าที่558หนองคายมาบตาพุธนะครับ มาแล้วน่าจะสวนกันตรงกม111นะครับ ผ่านไปกับขบวนสินค้าที่ 558 หนองคายมาบตาพุดนะครับ ตอนนี้ 11:34 นาทีนะครับ มาปิดท้ายกันด้วยขบวนรถ สินค้าที่ 556 นะครับ หนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เมื่อวานก็เห็นผ่านตอนประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เป็น เจ้ามีแพนด้านะครับผม ก็มารอชมว่าได้อะไรกลับมานะครับ เฮ้ย556นะครับ ได้เป็นอุลตร้าแมนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกเลยนะครับวันนี้ก็ไปกันก่อนนะครับเพราะว่า ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะครับผมมีขบวน552นะครับยังอยู่คลอง19นะครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับฝนน่าจะตกแล้ววันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ